มาอีกคันนะครับ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส นะครับ รถขนาด ยี่สิบเจ็ด แรงนะครับ สำหรับลูกค้าที่จะใช้รถเข้าร่องอ้อยนะครับ ยี่สิบเจ็ด แรง คันนี้รถสภาพเดิมๆนะครับ ใช้งานน้อยนะครับ เดี๋ยวพาดูภายนอกก่อนนะครับ สีเดิมๆนะครับ สีสันเดิมๆสติกเกอร์นะครับ ของเดิมนะครับ อยู่ครบหมด รถใช้งาน สี่ร้อยหกสิบ ชั่วโมงนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะครับ สี่ร้อยหกสิบ ชั่วโมง ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ สีเดิมๆนะครับ ซีล้อหน้า คันส่งอะไรพวกนี้นะครับ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ก็ยังโอเค แน่นดีนะครับ นี่ดูยางนะครับ ยางสวยเลยนะครับ ยางติดรถนะครับ ยางติดรถทั้งหน้าหลังเลยนะครับ อ่ะ มีเวทมาด้วยนะครับ มีโครงกันอ้อยมาด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะใช้เข้าร่องอ้อยนะครับ <coughs> นี่ชุดพลาสติกนะครับ ไม่มีแตกนะครับพวกสติกเกอร์นะครับ ก็อยู่ครบนะครับของเขานะครับ เนี่ยพลาสตรงพลาสติกนะครับ มันเป็นพลาสติกนะครับ ชอบแตกนะครับ ใช้งานไปนานๆนะครับ เบาะเดิมนะครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้ นี่ยางนะครับ กระทะล้อสีเดิมๆนะ ท้ายนะครับ ท้าย ท้ายเดิมนะครับ ท้ายสีเดิมๆนะครับ ซีล้อฝั่งนี้ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ พี ดี โอ ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ซีล้อฝั่งนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ ฝาเฝอฝาบนนะครับ เดิมหมดนะครับ อ่า ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ อยู่ครบเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ มีโครงกันอ้อยมานะครับ โอเคนะครับ ตัวเตอร์สวยนะครับ ซีล้อด้านนี้ก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เครื่องเป็นเครื่องเดิม เดี๋ยวรายละเอียดมาดูอีกทีนึงนะครับ อ่ะ รถสภาพเดิมๆนะครับ สี่ร้อย ชั่วโมงนะครับ คันนี้ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส นะครับ มีโครงกันอ้อย อ่ะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์แล้วก็ลองขับ ลองมาดูเครื่องยนต์กันต่อนะครับ น้ำปกตินะครับ น้ำไม่มีฟองนะครับ น้ำวนปกติ อ่ะ เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ อ่า ฝา อ่า ฝาข้อวาล์วนะครับ ยังไม่เคยเปิดนะครับ สีตัวเดิมหมดนะครับ สีตัวเดิมหมด มาด้านนี้นะครับ หัวฉีดพวกนี้เดิมหมดนะครับ อ่า ก็จะมีเปลี่ยน เดี๋ยวน่าจะเคยเปลี่ยนไอ้ตัวพัดลมตัวหน้าหรือยังไงเนี่ยนะ มันมีรอยขันน็อตแค่นี้นะครับ อย่างอื่นไม่มีอะไรนะครับ พวกเครื่องส่วนพวกนี้ไม่เคยยุ่งนะครับ ก็จะมีเปลี่ยนไอ้ตัวพัดลมตัวหน้า แค่นั้นนะครับ ลูกปืนประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ปกติไม่มีอะไรนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ Toyota บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ เอส นะครับ คันนี้ สี่ร้อยหกสิบ ชั่วโมงนะครับ จุดสัมผัสอะไรต่างๆดีนะครับ บูทเบิร์ดพวงมาลัยนะครับ คัดเคิร์ดระยะอะไรดีนะครับ ชุดควบคุมคันเกียร์อะไรก็ปกตินะครับ อันนี้เกียร์หลักนะครับ หนึ่ง สอง สาม หน้าเก้าหลังสามนะครับ หน้าเก้าหลังสามเกียร์นะครับ ก็จะมีดราฟนะครับ ยกหันหลัง ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไล่เกียร์ดู ด้วย เครื่องยนต์ก็ติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องปกตินะครับเสียงเครื่องไม่เคก นี่ก็พวงมาลัย power นะครับ มือเดียว เกียร์สองนะครับ ถอยหลังนะครับถอยหลังเกียร์ high นะครับก็จะมีเกียร์หนึ่งนะครับแล้วก็มันจะมี เนี่ยมีช้ากลางเร็วนะครับเกียร์ อันนี้ เกียร์อะไรอ้าวเกียร์สาม high นะครับ อ่า โอเคก็คล่องตัวนะครับ ก็โดยรวมนะครับถือว่าโอเคนะครับ ระบบเครื่องยนต์นะครับตั้งแต่เริ่มสตาร์ทเลยนะครับ จะติดง่ายนะครับเสียงเครื่องปกตินะครับ ดับก่อนนะครับเสียงเครื่องปกตินะครับอ่าวาล์วไม่เคกนะครับ ระบบเกียร์นะครับหน้าเก้าหลังสามนะครับใช้งานปกติทุกเกียร์นะครับท้ายเธออะไรก็ปกตินะครับรถก็ถือว่าโอเคนะครับโดยรวมนะครับก็รถมันก็ถึงสี่ร้อยกว่าชั่วโมงก็ ถือว่าไม่เยอะนะครับ อ่ะทีนี้มาโครงกันอ้อยนะครับ รถปีหกสามนะครับราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ บี สองเจ็ดสี่ศูนย์ นะครับสำหรับลูกค้าที่ จะหาไว้ใช้ เข้าร่องอ้อยนะครับเนี่ยมีโครงกันอ้อยมาพร้อมเลยนะครับ ถ้าสนใจนะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับหรือแอดไลน์นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับถ้าลูกค้าไม่สะดวกมาดูนะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วก็วิดีโอคอลนะครับดูรถชัดๆเลยนะครับอ่าลองดูว่ารถมันตรงปกหรือเปล่านะครับยังไงก็ติดต่อมาแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ